สวัสดีครับนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะครับในรายวิชาตะกร้อนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมจาก สัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีเรื่องว่าการบล็อกหรือการสกัดกั้นนั่นเองนะครับของกีฬาตะกร้อนะครับ เป็นทราบกันดีว่านะครับกีฬาตะกร้อเนี่ยเป็นกีฬาที่ใช้ทุกส่วนของร่างกายนะครับในการเล่นตะกร้อนะครับ แล้วก็เรา จะนำทักษะการบล็อกนะครับมาใช้กับกีฬาตะกร้อนะครับเพราะว่ากีฬาตะกร้อเนี่ย ใช้ทักษะไหวพริบในการเข้าทำในการทำแต้มนะครับทุกส่วนของร่างกายนะครับเช่นกันนะครับทักษะการบล็อกเป็น ทักษะที่สกัดกั้นไม่ให้คู่ต่อสู้เนี่ยทำแต้มโดยง่ายดายนั่นเองนะครับวันนี้ครูจะมาสอน เกี่ยวกับทักษะนี้นะครับให้นักเรียน ได้ นำไปใช้ในการแข่งขันตะกร้อนะครับมาดูกันเลยว่ามีทักษะอะไรบ้างนะครับ นะครับก่อนที่เราจะ มา ปฏิบัติ เรามา ยืดเหยียดร่างกายก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บนะครับอ่ะเรามายืดเหยียดกันเลยนะครับ อ่านับแรก นะครับ ก็ ยืดเหยียดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เรามาเริ่มทักษะกันเลยนะครับ นะครับทักษะแรกนะครับก็คือทักษะการบล็อกด้วยขานะครับการบล็อกด้วยขาเนี่ยเป็น การบล็อกที่มีประสิทธิประสิทธิภาพที่สุดในกีฬาตะกร้อนะครับเพราะว่าเป็นการบล็อกเพราะว่าใช้ช่วงขานะครับในการบล็อกนะครับ เรามาดูนะเคยเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ นะครับทักษะนี้นะครับก็จะใช้การกระโดดนะครับการบล็อกโดยใช้ ขาเนี่ยในการเทคตัวนะครับเพื่อให้เรากระโดดลอยนะครับ ให้อยู่เหนือตาข่ายครับข้อควรระวังครับก็คือห้าม ให้เราเนี่ยไปโดนตาข่ายนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ เอาละครับแล้วเดี๋ยวเรา จะสาธิตทักษะนะครับโดยบล็อกนะครับโดยที่ มีลูกนะครับเรามาชมกันเลยนะครับ
ใช้ขา วิธีปฏิบัติให้ก้าวเท้าที่ไม่ถนัดไปด้านหน้าหนึ่งก้าว และใช้เท้าที่ไม่ถนัดกระโดดพร้อมยกขาข้างที่ถนัดและลำตัวขึ้นเหนือตาข่าย โดยเหยียดลำตัว ต้นขาและปลายเท้าให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แขนข้างที่ถนัดให้แนบชิดกับลำตัว และงอพับเก็บไว้บริเวณหน้าท้อง และระมัดระวังไม่ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายถูกตาข่าย หรือล้ำเข้าไปยังฝั่งตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นส่วนบนหรือส่วนล่าง หรือเหยียบเส้นกลางก็ตาม
เอานะครับต่อไปนะครับ เราจะมาสาธิตสาธิตการบล็อกด้วยหลังนะครับ ข้อควรเราระวังนะครับในการบล็อกหลังนะครับก็คือเราต้องใช้แผ่นหลังนะครับ ห้ามไปกลางแขนนะครับถ้าโดนแขนเนี่ยถือว่าเป็นฟาวล์นะครับและตัวห้ามไปโดนเน็ตนะครับเดี๋ยวเราจะมารับชม วิธีการบล็อกหลังนะครับ
บล็อกด้วยหลัง คือ การกระโดดขึ้นบล็อกตรงๆ หรือเอียงตัว โดยใช้บริเวณส่วนของแผ่นหลังสกัดกั้นการรุกของคู่แข่งขัน การบล็อกด้วยหลังนิยมเล่นกันสองแบบ คือ การบล็อกแบบเดี่ยวและการบล็อกแบบคู่ การสกัดกั้นหรือการบล็อกด้วยหลัง ยืนหันหลังเข้าหาตาข่าย แต่อย่าให้ชิดตาข่ายมากเกินไป กระโดดลอยตัวด้วยเท้าทั้งสองข้างให้แผ่นหลังอยู่สูงเหนือตาข่าย เก็บแขนทั้งสองข้างให้ดีหรือกางออกด้านข้างเล็กน้อยเพื่อการทรงตัว ฝึกเคลื่อนตัวไปทั้งด้านซ้ายและด้านขวา โดยสไลด์เท้า สองถึงสาม ก้าว แล้วกระโดดขึ้นบล็อกตลอดแนวตาข่าย
ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ทั้งสองทักษะแล้วครับ คือทักษะที่สามก็คือ ทักษะการบล็อกด้วยหัวนะครับ การบล็อกด้วยหัวน่ะจะไม่เป็นที่ที่นิยมมากนักนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้แต่เราก็สามารถบล็อกด้วยหัวได้นะครับ อย่างเช่น ลูกปาด ลูกกวาดหรือว่าลูกย้อยนะครับ เพราะว่า วิธีของลูกน่ะจะไม่แรงเกินไปนะครับ เอาเราจะมา สาธิตนะครับในการบล็อกด้วยศีรษะนะครับ รับชม โอ้มุง อาเจ ครับ เราหลังจากนี้นะครับเราได้ เรียนรู้ทักษะการบล็อกแล้วนะครับ ก็คือมีด้วยกันสามทักษะนะครับ ก็คือบล็อกด้วยขาบล็อกด้วยแผ่นหลังและบล็อกด้วยศีรษะนะครับหวังว่านักเรียนเนี่ยจะนำทักษะเหล่านี้ไปใช้ในการแข่งขัน ในระดับ ประเทศหรือว่า ในระดับการแข่งขันต่างๆนะครับ ของกีฬาตะกร้อนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับเมื่อเรา ได้ ฝึกทักษะแล้วครับก่อนอื่นเราก็ต้องยืดเหยียดร่างกายนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอันดับแรก ก็เสร็จในการยืดเหยียดร่างกายแล้วนะครับ แล้วก็ครูก็ฝาก ให้นักเรียนเนี่ย ดูแลสุขภาพ ร่างกายให้ดีๆนะครับเว้นระยะห่างดีๆสวมแมสนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ ขอให้นักเรียนเนี่ย รักษาสุขภาพดีๆนะครับ หลังจาก ทำกิจกรรมเสร็จไปแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ยรักษาสุขภาพร่างกายนะครับ โดยการรักษารักษาสุขอนามัยของตัวเองนะครับ โดยการล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ